สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2559 ราคาทองคำเมื่อวานฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 นะคะ ปัจจัยหนุนก็เข้าใจว่ามาจากแรงซื้อทองคำแท่งจากจีนนะหลังจากที่สิ้นสุดวันหยุดยาว Golden Week ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เขาอาจจะเห็นราคาทองคำถูกก็กลับมาซื้อ นะคะ ส่วนทางด้านการดีเบตนะคะรอบ 2 ของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีผลกับตลาดการเงินแล้วตลาดทองคำเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง ทางสำนักข่าว CNN ก็บอกว่า นางฮิลลารีคลินตันนะคะก็น่าจะชนะนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็คะแนน 57% ต่อ 34% นะคะส่วนกองทุน SPR เมื่อวานไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาณการถือครองทองคำนะคะราคาทองคำ ปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ 1,259 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมา 2.3 ดอลลาร์นะคะ ในส่วนของโอกาสในการที่เฟดจะปรับเพิ่มดอกเบี้ยนะคะ ในการประชุมเดือนธันวาคมนะคะณตอนนี้ตลาดประเมินว่าน่าจะมีโอกาส 63% นะคะถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอเมริกาเดือนกันยายนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแค่ 156,000 ตำแหน่งนะคะถือว่าแต่ว่าก็ถือว่าตัวเลขก็ใช้ได้นะคะไม่ได้เลวร้ายมากมายนะคะก็คงไม่ได้มี ผลกับการที่เฟดจะลังเลในการปรับเพิ่มเบี้ยนะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐอเมริกาไม่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะจะ ไฮไลท์น่าจะเป็นคืนพรุ่งนี้นะคะจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดนะคะซึ่งครั้งล่าสุดเฟดไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะแต่การเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC ก็จะทำให้ทราบ มุมมองรายละเอียดมากขึ้นนะคะของเจ้าหน้าที่เฟดแต่ละรายเกี่ยวกับแนวโน้ม การปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,250 ถึง 1,265 ดอลลาร์นะคะ ก็แนวรับก็จะอยู่ 1,250 ดอลลาร์นะตอนนี้นะคะหลุดแนวรับถัดไป 1,240 ดอลลาร์ส่วนแนวต้าน 1,265 ดอลลาร์เหมือนจะมีแรงเทขายออกมานะคะผ่านขึ้นไปได้ก็ 1,270 ดอลลาร์นะคะ กลยุทธ์การลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะแนะนำเปิดซื้อเมื่อราคาทองคำปรับฐานลงมาที่ 1,250 ดอลลาร์ 1,240 ดอลลาร์นะคะ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อ 1,235 ดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะแนะนำว่าอาจจะเปิดซื้อขายได้เหมือนกันนะคะเมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,265 ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,275 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะเปิดตลาดก็ปรับตัวลงแรงกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคปัจจัยจากต่างประเทศนะอาจจะเป็นเรื่อง มีเจ้าหน้าที่เฟดนะคะก็บอกว่าตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาเดือนกันยายนต่ำกว่าที่คาดการไว้แต่ว่าก็ไม่ได้มี เหตุผลนะคะที่เฟดจะไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะตัวเลขการจ้างงานยังแข็งแกร่งเพียงพอนะคะ ส่วนปัจจัยในประเทศเองก็ เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้ ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ปรับตัวลงแรงนะคะนักลงทุนต่างประเทศเราก็รายย่อยเมื่อวานเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิเข้ามานะคะ998ล้านบาทแล้วก็ รายย่อยเนี่ยซื้อหนักมาก 6,800 ล้านบาทแต่ว่าวานสถาบันขายหนักทีเดียวนะคะขายออกมา 7,200 ล้านบาทนะคะ ส่วนในตลาดหุ้นหรือตลาด TFEX นักลงทุนต่างประเทศ ขายนะคะใน SET50 Index Future ปริมาณขายสุทธิ 7,785 สัญญานะคะ สัญญาเดือน Z นะคะเปิดตลาดก็ปรับตัวลงหลุดแนวรับทางเทคนิคนะคะก็เลยทำให้ภาพทางเทคนิคไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือว่าฟิวเจอร์เองนะคะก็แนวโน้มไม่ค่อยดีนะคะแนวโน้มน่าจะอ่อนตัวลงทิศทางขาลงนะคะ ปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นนะคะเรียนไปแล้วว่าเป็นปัจจัยในประเทศเองนะคะซึ่ง ก็มองว่าปัจจัยตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตัวสัญญาฟิวเจอร์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ผันผวนนะคะ ถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้นะคะแนะนำให้เปิดซื้อในเดือนไกลออกไป นะคะหรือว่า เลือกนะคะเล่นหุ้นในกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนภาครัฐนะคะ หุ้นกลุ่มสถาบันการเงินกลุ่มแบงค์นะคะก็คิดว่า น่าสนใจเหมือนกันนะคะจะมีการเปิดเผยรายงานผลประกอบการนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะปรับตัวลงคิดว่าน่าสนใจในการเข้าเก็งกำไร นะคะ มองว่านะคะตัวฟิวเจอร์สัญญาเดือน Z วันนี้น่าจะฟื้นตัวขึ้นไปได้นะคะ ก็มีปัจจัยหนุนจากต่างประเทศนะคะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่ายังคงต้องระวังแรงเทขายระหว่างวันอยู่ดีนะคะฟื้นตัวระหว่างวันมีแนวต้าน946นะคะ945ถึง947จุดนะคะเป็นแนวต้านที่ระวังว่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะ เก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะให้แนวรับที่915ถึง920จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน ให้ไว้ที่910จุดนะคะปัจจัยจากต่างประเทศน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดหรือว่า FOMC นะคะแล้วก็อาจจะ มีคำแถลงของประธานเฟดสาขาต่างๆด้วยนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะศุภาลัยฟิวเจอร์บางจากฟิวเจอร์นะคะศุภาลัยฟิวเจอร์ราคาหุ้นศุภาลัยนะ ปรับตัวลงตามเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะคะระหว่างวันมีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะทำให้ราคาหุ้นศุภาลัยเนี่ย มีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะคะแต่ว่าก็ทำให้ ปิดตลาดเนี่ยนะคะก็ลดการติดลบลงได้นะคะ ภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของราคาหุ้นศุภาลัยนะคะ กลับลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 24 บาทนะคะแล้วก็อาจจะมีทิศทางอ่อนตัวนะแต่สังเกตเมื่อวานมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะมันน่าสนใจในการ เข้าซื้อเก็งกำไรนะคะแนวรับให้ไว้ 23 บาทนะคะ จุดขายได้ขาดทุน 22 บาท 50 สตางค์ค่ะสำหรับบางจากฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นบางจากเมื่อวานก็ปรับตัวลงต่อเนื่องจากการซื้อขายปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะแรงเทขายที่มีออกมามากทำให้ราคาหุ้นบางจากนะคะมีทิศทางที่เป็นขาลงนะคะแต่สังเกตให้ดีนะคะที่แนวรับ 29 บาทถึง 29 บาท 50 สตางค์เนี่ยเป็นแนวรับที่ใช้เป็นจุดดีดตัวกลับในหลายครั้งที่ผ่านมานะคะน่าสนใจในการเข้าลุ้นเหมือนกันนะคะที่แนวรับตรงนี้นะคะ จุดขายตัดขาดทุนนะคะ 28 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ